หาของเล่นอีกแล้ว ทุกคนน้องณิชาแบบ อยากได้ของเล่นอีกแล้วค่ะ ใครชอบแบบ ใครชอบซื้อของเล่นบ้างเอ่ย คือแบบเลิกโรงเรียนมาหรือว่าเล่นเสร็จแล้วก็จะชอบมา หาซื้อของเล่น น้องณิชา ชอบมาก คือมีเกือบจะทุกอย่างแล้ว
มีครูด้วย
คุณแม่ไม่ให้เล่นค่ะ
เนี่ยดูนะ เอาไว้เล่นตอนคืนวัน
ใช่
วันอะไรนะ
วันปีใหม่
ใช่แต่ว่าแม่ไม่เล่น
วันปาร์ตี้ แต่คุณแม่ไม่ให้เล่น
ถ้าคุณแม่ไม่ให้เล่นก็ไม่ต้องเล่น
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ
ถ้าคุณแม่ให้เล่นก็ต้องเล่น
เพราะว่ามันอันตราย
แค่จับแล้วก็มันจะเป็นรูปแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็โยนแล้วมันจะมีเสียง
อ๋อ
มันจะไม่อันตราย
ไม่เอา เพราะว่าเรา
What?
มีน้องเล็กๆด้วย ก็มีขนมจีนมีไอติมด้วย
แต่ว่ายิ้มแย้มเล่นได้ ยิ้มแย้มเล่นได้เพราะว่าในหมู่บ้านนะเขาให้ตรงนี้คือ
ค่ะ
แม่นะเฮียอย่าลืม
โอเค เอาอะไรคะ
น้ำอย่าลืม
ตกลงก็คือหนูจะเอาอะไร เอาผลไม้ไหมคะ ไม่เอามิรินด้าไหม เอาผลไม้ไหม น้ำผลไม้ซีวิต มีวิตามิน อ่ะปิด เพราะว่าจะเจ็บคอ โอเคไหม
เอาแล้วก็ตุนเก็บตรงนี้
เพราะว่าจะเจ็บคอ โอเคไหม โอเคไหมคะ เชื่อคุณแม่ไหมคะ ดูหน้าค่ะ
ตอนนั้นมาได้เลยไม่ใช่เหรอ
ดูหน้า ไปเอาน้ำผลไม้ค่ะ สรุปของเล่นไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูมีทุกอย่างแล้ว
ฮะ
บอกว่าสรุปของเล่นไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าน้องณิชามีทุกอย่างแล้ว เอาขนม โอเค
โอ้ยเนาะ วางยังไงวะ
ขนมเยอะแยะเลย คุณยายก็กำลังแบบ
เดี๋ยวอันนี้มันก็
เติมขนมค่ะทุกคน
หล่นไป
คุณยายกำลังเติมขนม
คนละทิศคนละทางประเทศลาวประเทศไทยประเทศอ่ะลูกอ่ะ เอาลูกค่ะ
เร่ เร่
นี่สแกนจ่ายเหรอหรือยังไง
ได้ลูกได้ไงน่ะ กี่บาทรู้ราคาเปล่า25ใช่ไหมโอเค
น้องณิชาเอายัง
เอาลูกอ่ะ
ได้ยัง
เอาเลยลูก
เอาอันนี้ โอเคค่ะ
25 บาทแกนเลยลูก
เดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์
กะทิ
น้องณิชายังไม่เสร็จเลย
อ้าวแจ้เขาสแกนไม่ได้